นะฮะ เฮ้อ คือไม่ไหวน้ำ อ่าน่าจะเป็นที่อาหารนะครับนี่ไงซีต้าอยู่นี่
เต้วิ่งไปตรงกลางวิ่งไปโซดาวิ่งมาตรงตรงกลาง
ยินหมดเลย เออ เข้ามาได้ยินหมดแล้วลูก
แต่ไม่ทันเลย
ว่ากลางไถเยอะ
นี่อ่ะ เอามาหมูหยอง
ไปเดินไป
นี่อ่ะ ดาวนะมันแล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่ท่านด้วยฮะแล้วแต่แล้วแต่บุคคล
ใช้กำลังขาครับใช้กำลังขาครับ
นะฮะ
ห้าหกเจ็ดแปดไป
น่าจะเป็นอย่างนี้น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ
เตะที่หัวไหล่นะครับ เตะที่หัวไหล่นะ
แดนเซอร์ชายที่ใส่แว่นไปไหนแล้วครับครูที่ใส่แว่น
กลับมาเตะที่หัวไหล่นะครับ
แดนชายที่ใส่แว่นน้องเบสลงแล้วครับ น้องเบสลงแล้วฮะลงตั้งแต่แรกเลยครับลงคนแรกเลย
จัดระเบียบร่างกายดีๆนะครับเตะให้สูงครับ วายตอนนี้เขาเตะสูงหมดแล้ว
ของผมแจ้งเตือนนะครู สวัสดีครับครูวันนี้มาสายฝนตก
ไป เออนะเอเพนน่ะเลิศเตะอย่างนั้นเลย
มาสาย <laughs> เนี่ย เนี่ย เอาจังหวะด้วย เตือนครับครู